ก็จะพี่น้อง แดงคาไล่เด้อจ้ะนี่ เอ้ยงามขนาดจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะนี่ สวัสดีตอนเช้าเด้อจ้ะ เข้าป่ากะ ที่หากลัวอะไรล่ะจ้ะพี่น้องมันยังมืดจ้ะ จ้ะ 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 จ้ะพี่น้อง เจอหน่อยเป็นหลายหลายปกไว้จ้ะพี่น้อง เม็ดผึ่งจ้ะ มันก็มากกระแจงเลยจ้ะพี่น้องมันน่ะพ้นลิ้นมันก็เลย เว้นหันดอกเฮ็ดเนาะจ้ะ สวัสดีจ้าเสาเมื่อจ้ะพี่น้อง ในวันที่สิบสามจ้ะพี่น้อง เขาป่าหาเฮ็ดตามเคยแล้วจ้ะพิกัดป่าบ้านน้องมีตำบลหัวขาอำเภอมุทลิกจ้ะ พิกัดกะพระลานผู้พระลานในคันได้จ้ะ นุ่นกับยายจ้า เป็นเฮ็ดผึ่งเขาจ้ะพี่น้อง มีมีบานมีตูมเนาะจ้ะ งามเลยจ้ะ ก็พ้นผ้าพ้นแน่จ้ะตัวนี้ก็กินได้อยู่จ้ะ สามดอกจ้ะพี่น้อง แล้วเพิ่งเขาจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง บานหนึ่งจ้ะ เป็นดอกนกเด้อจ้ะ จ้ะ มาจ้ะนี่พี่น้อง ที่จูม จ้ะ จ้ะ พี่น้อง พี่น้องแล้วเห็นบ่จ้ะพุ่น เดี๋ยวยายสิเก็บก่อนจ้ะมันสั่นแห้ง จุ่มหนึ่งจ้ะพี่น้อง บอนเก่าเด้อจ้ะ สั้นแน่จะหาตามหอโอ้ เพิ่นออกตะ หมู่นี่นี่เพิ่นออกลำป่าบาปเด้อจ้ะพี่น้อง จ้ะ ถ้าทำกันอย่างแน่จ้ะพี่น้องมันสั้น เดี๋ยวยายสิพาเก็บเห็นบ่จ้ะนี่ มันสั้นแห้งเนาะจ้ะ ได้สิเก็บกองไว้ก่อน พี่น้องนี่ ถือน้ำเพิ่นก็เปื่อยจ้ะพี่น้อง ตัวใดจังเอาเนาะจ้ะ จ้ะ เรื่องหาจ้ะตามห้องเด้อจ้ะ จะให้บอกพี่น้อง ดอกใหญ่งามงามเนาะจ้ะ บ่จ้ะนี่ จ้ะ จ้ะ จุ่มหนึ่งงามๆจ้ะพี่น้อง เป็นดอกนกจ้ะ สองจูมจ้ะ จ้ะพลุดมือเห็นบ่จ้ะพี่น้อง สองจูมสามจูมสี่จูมจ้ะพี่น้อง จุ่มหนึ่งจ้ะ จุ่มหนึ่งจ้ะพี่น้องโอ้ จุ่มหนึ่งจ้ะจุ่มหนึ่ง จ้ะจุ่มหนึ่ง จุ่มหนึ่งจ้ะพี่น้อง จุ่มหนึ่งจ้ะ งามจ้ะพี่น้อง จุ่มหนึ่งจ้ะ เห็นบ่จ้ะนี่ ก็เต็มตาไงเลยจ้ะเนี่ย เป็นดวงนกจ้ะ ก็บ่ได้ถ่ายทำให้เบิดสุตอนเด้อจ้ะพี่น้อง ยายเก็บเมื่อวานยายก็บ่เกลียเพราะว่า มาเต็มตาก่อนนะจ้ะพี่น้อง มามื้อนี้ก็ได้บานบานก็งามงามอยู่จ้ะ ขนาดพ่อน้ำเด้จ้ะพี่น้องนี่ เป็นเห็ดเผิงเขาจ้า เขาขาขนจ้ะพี่น้อง แดงหนาจ้ะ บางคนก็เอิ้นแดงด่างเด้อจ้ะพี่น้อง เอาอีกสองดอกตัวนี้ แต่ก็เป็นเห็ดเล่มนั่นแหละจ้ะพี่น้อง จ้ะ ดอกหนึ่งได้ดอกหนึ่งบ่ได้เนาะจ้ะ รอจนเมื่อเห็นดอกหนึ่งเนาะจ้ะเห็ดกอจ้ะพี่น้อง แกงได้เด้อจ้ะเห็ดกอแกงหวานจ้ะพี่น้อง ช่วงนี้ยายก็สิเต็มตาใหญ่แล้วจ้ะเป็นเห็ดรวมๆ ตอนเขาจ้ะพี่น้อง มันจะให้ยายเก็บของไว้ หน่อยๆเพิ่นเนาะจ้ะนี่ เตะเตะจ้ะพี่น้อง เอาหนึ่งจ้ะ อีกดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ งามจ้ะพี่น้องงามจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะนี่ ของเขาจะใหญ่เอาใบออก เทสะจ้ะพี่น้อง จ้ะ เขาเด้อจ้ะ จ้ะ เต็มตาแล้วจ้ะพี่น้อง หวานจ้ะพี่น้อง มาสิทำยายเก็บผงหวานเด้อจ้ะนี่ นี่จ้ะ หวานจ้ะพี่น้อง กองไว้จ้ะ จ้ะ ออกกี่ไม้ได้จ้ะ จ้ะ มาจ้ะเนี่ย งามเลยจ้ะเนี่ย จ้ะพี่น้อง จ้ะพี่น้อง หมานขนาดจ้ะพี่น้อง งามเลยจ้ะนี่เต็มตาเลยจ้ะเห็นบ่จ้ะนี่ เก็บใส่ถุงจ้ะพี่น้องนี่ อีกหนึ่งเนาะจ้ะหมานจ้ะหมาน ดอกหนึ่ง พวกงานจ้ะพี่น้องปองปลายจ้าได้กระตาหนึ่งกับอีกถุงหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้อง นี่เป็นเห็ดอกนกกับเห็ดผึ่งเด้อจ้ะในกระตานี่ กับเห็ดกอจ้ะมีอยู่สามชนิดจ้ะกินนี่ก็บ่มีหยังหลายจ้าจ้ะเยี่ยมพาเลาะจ้ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกที่ตามเด้อจ้ะเข้ามาคลิปใหม่ก็ ติดตามยายไว้จ้ะพี่น้องไว้ยายแต่ละมื้อละเว้นสิไปหาคลิปหยังให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะ คลิปนี้ก็เท่านี้ละจ้า